สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับกำไรใจดีนะคะ และขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงถ้าหนูขายพี่จะซื้อหนูเปล่าสำหรับวันนี้นะคะกำไรจะมานำเสนอรถที่น่ารักเกินต้านให้กับทุกท่านได้ชมกันค่ะ นั่นก็คือ Mini Cooper R58 ด้านหลังกำไรนี้เลยนะ ต้องบอกเลยว่าสำหรับ Mini Cooper R58 เนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นรถที่ขับดีมากๆในตระกูล Mini เลยค่ะ นอกจากนี้ยังเป็นรถตัวคูเป้ของตระกูลมินินะคะ ที่ออกแบบมาเพื่อนั่งได้เพียงแค่ 2 ที่นั่งเท่านั้นนะจ๊ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปชมสภาพตัวรถกันก่อนเลย สำหรับสภาพตัวรถด้านหน้านะคะ รถคันนี้เนี่ยเป็นสีดำเทาจากโรงงาน แต่ที่ทุกคนเห็นเป็นสีแดงตรงด้านหลังคา เราได้มีการ modify รถโดยการส่งไปติดสติกเกอร์นะคะ ชุบตัวน้องใหม่สะน่ารักเกินต้านเลยสำหรับด้านหน้าตัวรถนะคะ ด้านหน้าของ Mini R58 คันนี้จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ที่ส่องสว่างได้ดีมากๆค่ะ แล้วก็อยู่ในสภาพที่สามารถใช้งานได้ 100% เต็มระบบไฟคันนี้นะคะ ถือว่า firm มากๆเลย และสำหรับริ้วรอยการใช้งานด้านหน้านะคะ ก็มาอยากให้ทุกคนมาดูเลยว่ารถคันนี้นะคะ ไม่มีรอยขนแมวเลย คือแค่ขัดสีเคลือบแก้วนิดนึงเนี่ยก็เงาวิบวับเล่นไฟแน่นอนค่ะ แล้วก็สภาพตัวรถนะคะ อยู่ในสภาพที่สวย firm เลยนะสำหรับรถคันนี้เนี่ยเป็นรถปี 2013 นะคะทุกคน และที่สำคัญค่ะ คันนี้เนี่ยเรายังมาพร้อมกับภายในที่สวยรับกับตัวรถด้านนอกด้วย เดี๋ยวกำลังพามาดูด้านข้างตัวรถกันก่อนเลย ตัวยางนะคะ เป็นยางโยโกฮาม่าปี 2021 ค่ะ และในส่วนของแม็กนะคะ ก็เป็นแม็กตรงรุ่นสำหรับ Mini R58 เลย ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับชุดแต่ง JCW รอบคันนะคะ น้องแต่งตัวมาน่ารักน่าใช้มากๆ และเหมือนเดิมค่ะ สิ่งที่กำไรเนี่ยเน้นย้ำมากที่สุดสำหรับคนที่กำลังมองหารถมือสองคุณภาพดีไว้ใช้ นั่นก็คือการดูซอกในรถนะคะ ว่ารถของเรานะคะ ไม่มีการแกะขยับซอกในเดิมจากโรงงานค่ะ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือตัดต่อตัวรถมานั่นเองค่ะสำหรับรถ Mini Cooper R58 คันนี้นะคะ ก็ไม่ต้องบอกเลยว่าเขาเนี่ยเป็นรูปทรงคูเป้ที่สามารถนั่งได้ 2 ที่นั่งเท่านั้นค่ะ เขามาพร้อมกับเบาะหนังสีน้ำตาล และยังเป็นเบาะทรงเร้าที่ Full Option อีกด้วย สามารถปรับเบาะอุ่นได้ค่ะ เราอยากให้โฟกัสตรงที่ภายในตัวรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคอนโซลริ้วรอยตามปุ่มต่างๆ ต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยมาในสภาพที่ริ้วรอยการใช้งานเนี่ยน้อยมากจริงๆ และสำหรับท่านที่ออกรถที่เราไม่ต้องกังวลนะคะริ้วรอยการใช้งานตัวปุ่มต่างๆเนี่ยเราสามารถเก็บงานให้ท่านได้ค่ะ เนียบสุดๆเอาละค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ จะเป็นรถเกียร์ออโต้นะคะ ความจุอยู่ที่ 1,600 ซีซีกำลังแรงม้าสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 160 กว่าแรงม้าค่ะ และนอกจากนี้เวลาที่เราขับไปถึง 80 เขาจะมี ducktail กระดกขึ้น เพื่อปรับ aerodynamic เรียกว่าน่ารักมากๆ น่าใช้มากๆนะคะ เวลาที่เราวิ่งไปหรือว่าจะสามารถปรับให้ขึ้นเลยก็ได้เขาจะมีปุ่มปรับอยู่ด้านภายในค่ะ และนอกจากนี้อยากให้ทุกคนดู scuff plate นะคะสำหรับ scuff plate คันนี้เนี่ยจะเป็น John Cooper Works ตรงรุ่นกับชุดแต่ง JCW รอบคัน เรียกว่า มาได้แบบรับกันมากๆ และนอกจากนี้ค่ะเขายังมีลูกเล่นอีกนะคะ ก็คือไฟ Ambient Light ที่สามารถปรับเฉดสีตามใจชอบได้ เรียกว่าใครที่กำลังตามหา Mini R58 สภาพดีนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งที่จัดเต็มแบบนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีมากๆ ห้ามพลาดกันเลย เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของช่องเก็บสัมภาระด้านหลังรถคันนี้กันดีกว่าค่ะ ว่าอยู่ในสภาพแบบไหน ก่อนที่กำลังจะเปิดช่องเก็บสัมภาระด้านหลังตัวรถให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ อยากให้ทุกคนดูที่สภาพไฟท้ายด้านรถกันก่อนเนาะสภาพไฟท้ายนะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ 100% สามารถใช้งานได้ 100% เต็มค่ะ แล้วเขาก็มากับท่อคู่ที่รับกันกับความสวยกับชุดแต่ง JCW รอบคันนะคะเอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพช่องเก็บสัมภาระด้านหลังกันค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่า accessory ที่ใช้งานด้านหลังเนี่ยอยู่ครบ 100% ไม่ว่าจะเป็นตัวกันกระแทกของเวลาที่เราเก็บสัมภาระไปนะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้ รอยขาดรอยหลุดลุ่ยเนี่ยแทบไม่มีเลยค่ะ และในส่วนของอุปกรณ์ช่วยเหลือนะคะ ก็อยู่ครบนะคะ ตามนี้เลย เรียกว่าอยู่ในสภาพที่สวยกริบน่าใช้งานมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะ ถึงเวลาที่หลายๆคนรอคอยแล้วก็คือการไปชมห้องเครื่องตัวรถคันนี้กันนะคะ ว่าห้องเครื่องรถคันนี้เนี่ยอยู่ในสภาพที่เป็นแบบไหน เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันค่ะ ในส่วนของห้องเครื่องตัวรถ Mini R58 คันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเหมือนเดิมค่ะทาง 300 Garagelife เนี่ยเรารับประกันนะคะ ว่ารถของเราเนี่ยไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตัวรถรถผิดกฎหมายหากคุณตรวจพบเรายินดีคืนเงินเต็มจำนวนที่คุณซื้อไป แถมค่าเสียเวลาค่าตกใจให้คุณอีก 200,000 บาทไม่เชื่อมาดูค่ะเอาละค่ะสำหรับคันนี้นะคะสติกเกอร์เดิมจากโรงงานอยู่ครบเลยค่ะ และนอกจากนี้แม้แต่สติกเกอร์บาร์โค้ดไฟยังอยู่เลยนะคะทุกคน ตัวเครื่องคันนี้นะคะ เป็นเครื่องเบนซินเทอร์โบความจุอยู่ที่ 1,600 ซีซีค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจรถ Mini R58 สีดำเทาจากโรงงานคันนี้ตัวรถเป็นปี 2013 เลขไมล์เนี่ยผ่านการใช้งานมาประมาณ 106,000 กว่าโลเท่านั้นเองค่ะ และที่สำคัญที่สุดเลยออกรถที่ 300 Garagelife คันนี้นะคะ เราแถมฟรีไปเลยสำหรับ warranty เครื่องเกียร์ส่วนควบ ECU 32 รายการตามบริษัท warranty รับประกันให้คุณนะคะ เป็นระยะเวลา 1 ปีเต็มหรือ 10,000 กิโลค่ะ เอาละค่ะ หลาย ๆ ท่านเลยอยากรู้แล้วว่าคันนี้นะคะกำไรจะนำมานำเสนอในราคาเท่าไหร่ เพื่อเป็นการให้ไม่เสียเวลานะคะกำไรขอนำเสนอรถ Mini Cooper R58 คันนี้ในราคา 1,290,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้สูงสุดถึง 980,000 บาทค่ะ และนอกจากนี้ยังสามารถผ่อนได้สูงสุดถึง 60 งวดอีกด้วยสำหรับลูกค้าทุกท่านที่จัดไฟแนนซ์กับทาง 300 Garagelife ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเราคัดสรรสถาบันทางการเงินที่มีดอกเบี้ยคุณภาพดีนะคะ แล้วก็ยอดผ่อนที่ดีที่สุดให้กับคุณลูกค้าทุกท่านแน่นอนค่ะสำหรับท่านไหนที่สนใจสามารถติดต่อมาที่เบอร์ 0852504444 ได้เลยนะคะ หรือว่า LINE @300 Garagelife สำหรับวันนี้นะคะ ช่วงถ้าหนูขายแล้วพี่จะซื้อหนูปะต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีจากยางเวกเรสมากๆเลยนะคะ แล้วก็ชุดสวยๆจากวีนาช็อปด้วยค่ะสำหรับท่านไหนที่ชมแล้วชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะคะ 300 Garagelife สำหรับวันนี้ก็ไปก่อน สวัสดีค่ะ
อยากให้คุณมาลอง 300 Garagelife จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอน 300 Garagelife คุณอย่ามัวแต่มอง ลุยเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอ